ยับไปไกลๆเพราะแม่นลูกกู โอ้ย ไปไปเล่นเล่นบนอื่นบนไปไปไป มาไก่นะอย่ามาไก่ มาไก่อย่ามาไก่ ยายหนูไม่ช่วย ไม่ให้หนูอยู่ด้วยอ่ะ ไม่ช่วยไม่ให้หนูอยู่ด้วยยาย ไม่ช่วยไม่ให้อยู่ด้วย โอ้ยบ้านตั้งกวกตั้งกว้างมานั่งแหย่ถ้าแตกกันอยู่หมองนี้นะโอ้ สีโตพวกกันเฮ้ยอย่าบอกอย่ามาใกล้เฮ้ยเย็บมัดสิมาติดกูอยากเพี้ยกันเนาะ อืม อืมสีสกปรกมาติดคนขาวๆกูอีกเฮ้ยอย่ามาใกล้นั่น คิดว่ากูเป็นแม่มันนี่แหละเนาะ โอ้ อืมกูคือได้เลี้ยงลูกคือลิงมานี่เอ้ย เป็นหมากะกะได้เลี้ยงลูกลิง เอ้ยอย่ามาใกล้โอ้หัวหน่วยอยู่ไผอยู่มันเนี่ยหากินน้ำกันดอกฮะ เออชื่นใจ อืมเอาว่ามันเขาหลังอีกแล้วบ่น่ะ โอ้ ที่แมันมาไก่มาเฟียเนาะ แต่เขาไม่รักมาเล่นกับเราก็ได้นะลิง นั่น ทำทานจะมาแก่มาไก่กูอีกแอมแปะกูอีกเอ้ยไม่อยากหอนแนมนะ โอ้ยอยากไก่อยากเฟียกันเนาะ ขาดความอบอุ่นบ้ามาตัวนี้กูก็คิดดังแต่ว่า อืมนั่นนั่นนั่นถ้าเป็นไก่ถ้าเป็นเฟีย เอ้ยอยากไก่อยากไก่คิดได้เลยนี่ เออ
มามาหาแม่สวยนะแม่บอกว่าแม่สวยจะดีเลยไม่สวย ทำหาไม่สวย เดี๋ยวเอาน้ำบอกให้เดี๋ยวเอาถังน้ำบอกให้ ถังน้ำบอกให้มานี่มาลิง
แมวไปอยู่กับแม่จุ๋ย
ลิงมา เออก็จะให้อยู่กับแม่สวยนี่ มันอยู่กับแม่สวยแล้วมันอบอุ่นด้วยครับหมาตัวนี้ ถึงแม่ถึงมันสวยสิบรับเป็นลูกก็สร้างอ่าอยู่กับแม่สวยนั่งลงเออ
หนูอยู่ด้วยหน่อยนะโอ้ยมันจับมาใส่อีกอยู่ มันก็ขนบงนี่ล่ะ ยังมามาอยู่แม่บงขนน่ะ หนูน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้น่ารังเกียจหรอกลูกตั้งแต่ขี้เดียด โอ้ยมันเป็นลูกลิง สีกับสีมันคือกันแล้ว อย่าไปหมู่อื่นกันดอก อย่ามาเฟียได้บัดนี้สินอนแล้วบัดนี้สินอนเว้น เอ้า ทำไมอ่ะ
เราไปอยู่ในอ้อม อ้อมอกอ้อมใจแม่สวยนะแม่สวยเขาพูดเล่นเฉยๆมันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์แม่สวยต้องแบบว่าแกล้งรังเกียจหนูเออ
จริงหรือเปล่าอ่ะ ไม่สวยรักหนูจริงหรือเปล่า ไม่สวยเอ้าทำไมไม่พูดอ่ะ ทำไมไม่สวยไม่พูดอ่ะฮะเบงไม่สวยทำไมไม่พูด หนูหน้าลิงขนาดนั้นเลยเหรอ หนูว่าหนูไม่ได้หน้าเหมือนลิงนะลิงหน้าเหมือนหนูฮะ ทำไมไม่สวยรังเกียจหนูจริงๆใช่ปะ ไม่สวยน่าจะพูดเล่นแหละเนาะ จริงแหละไม่สวยพูดเล่น ไม่สวยรักหนู หนูก็เห็นไม่สวยเป็นแม่ อืม นอนกับไม่สวยดีกว่าอบอุ่น หลับแป๊บ